เอาละครับสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับกลับมาอยู่เกม Roblox กันอีกแล้วนะจ๊ะซึ่งวันนี้เกมของเราเนี่ยก็คือการหาคุกกี้ให้ครบทั้งเจ็ดชิ้น คุกกี้อีกแล้วเหรอรอบที่แล้วก็อะไรไม่รู้รอบนี้คุกกี้ซื้อซื้อไฟได้ไหมไม่ได้เจ็ดร้อยแพงจุงโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใช้ความสามารถสไปเดอร์แมนพุ่งออกไปไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเราโอเคก่อนจะเริ่มคลิปแล้วทุกคนขอคนละหนึ่ง sub หนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ก่อนจะเริ่มคลิปใครกดไลค์ขอให้ขอให้ คุณครูไม่สอนไปเลยสโกอุ้ยเข้าไม่ได้อะ คลิกนี้สามสิบครั้งโอ้โห เสียเวลาอีกตอนนี้เราเข้ามาอยู่ด้านในแล้วทุกคนที่นี่คือ safe zone เหรออ๋อถ้าเราออกนี่คือนอก safe แล้วอยากเห็นเจ้าคุกกี้อ่ะ สวัสดีครับตอนนี้เราต้องหาคุกกี้ให้ครบเจ็ดชิ้นนะทุกคนนะตอนนี้เรายังไม่เจอน้องคุกกี้เลยเหมือนผมได้ยินเสียงน้องคุกกี้อยู่แถวนี้ โอเชส โอเชสน้องคุกกี้มาแล้วโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองน้องคุกกี้โอเค จะจดจำไว้ตอนนี้ผมเจอห้องโอ้โหน้องคุกกี้โอ้โหตัวใหญ่มากเมื่อกี้มันเกิดข้อผิดพลาดนิดนึงโอเคผมต้องหาคุกกี้ให้ครบทั้งเจ็ดชิ้นทุกคน อ่า เรายังไม่เริ่มชิ้นที่หนึ่งเลย ชิ้นที่หนึ่งอยู่ไหนวะนี่เข้าไม่ได้อะขอชิ้นที่หนึ่งก่อนได้ไหมฮัลโหล เฮ้ยเดินขึ้นกำแพงได้อะห้องก็มืดมืดเหมือนว่าจะมีคนเดินมา ไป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 หนีก่อนชิบหายละ ผมยังไม่เจอคุกกี้เลยอ่ะไม่ได้อันเดียวเฮ้ยมาแล้ว มาแล้ว มันมาแล้วมาไวมาก ซึ่งผมต้องหนีแต่ทางนี้ทางตัน ทางตันครับพี่น้องครับเฮ้ยผมเจอแล้วคุกกี้หนึ่งชิ้น ขอบคุณ แล้วก็ค้อนหยิบค้อนขึ้นมาโอเคทำอะไรได้วะ ทุบเหรอทุบอะไรอ่ะสวัสดีครับ มีใครอยู่แถวนี้ไหมครับเปิดไม่ได้ ผมต้องไปหาห้องที่มัน เอาค้อนทุบได้เหรอแล้วตอนนี้ก็เป็นเขาวงกตจริงๆทุกคนผมหาทางไม่เจอโอ้คุกกี้มาสวัสดีจ้ะ อุ้ยเจอพอดี โอเค แล้วก็ได้กุญแจสีฟ้า ขอบคุณกุญแจสีฟ้าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งนี้กุญแจสีฟ้าเนี่ยในการเดินหาประตูเพื่อเปิดกุญแจอันนี้ทางตันว่าโอ้โห อะไรวะน้า ชิบหายแล้วครับทางตันไหมครับพี่ อันนี้ทางตันไหมครับอันนี้ทางตันไหมครับผมว่าผมกำลังจะโดนหมีผมกำลังจะโดนคุกกี้กินอุ้ยไม่โดนว่ะรอดได้ไงวะรอดปาฏิหาริย์โอ้เชดผมกำลังจะโดนคุกกี้กินไม่นะอู้รอดปาฏิหาริย์ รอดปาฏิหาริย์เลย รอดปาฏิหาริย์เลยรอดได้ไง ไม่โดนรอดรอดได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยผมต้องไปหา เฮ้ยมันมาอีกแล้วเหรอ ไวมากมันเหมือนมันเดินตามผมคนเดียวเลยวะห้องสีฟ้าอยู่ไหนวะห้องสีฟ้า ห้องสีฟ้านี่ตัวนี้ผมเดินทะลุกำแพงสิบสิบประตูแล้วเนี่ยไม่เจอห้องสีฟ้าเลยอะเอาอันนี้มันทางเข้านี่หว่าทางหลักเลยไม่ใช่ทุบกำแพงได้ปะ ทุบไม่ได้อะอุ้ยมีมันมาแล้วโอเค ผมต้องหาห้องสีฟ้าให้เจอโหแล้วมันหายากมากอะแมปอย่างเงี้ยคือแม่งเขาวงกตของแท้เลยเนี่ยเขาวงกตจริงๆนี่ไงห้องสีฟ้าเจอแล้ว โอเคมีคนมาโอ้ยแล้วได้คุกกี้ที่สามแล้วก็กุญแจสีแดง เฮ้ยเอาละครับทุกคน ผมต้องไปหาห้องสีแดงต่อซึ่งห้องสีแดงมันอยู่ไหน อุ้ยนี่ทางออกแน่เลยอุ้ยมันมาแล้วไม่นะผมกำลังจะโดนมันกินผมกำลังจะโดนมันกิน ไม่โดนหรอกเว้ยโอเครอดผมต้องหาห้องสีแดงให้เจอ ห้องสีแดงมันอยู่ไหน โอ้โหมันมาแล้วมันมาไวด้วยนะประเด็นน่ะ ชิบหายแล้วครับแอบก่อนโอเค อุ้ยโอ้โหมันเดินทางลัดว่ะฮึบแอบก่อนโอเคสบาย นี่ไงห้องสีแดงโอ้โหอยากจะล็อกไว้ขอบคุณ มีค้อนเหรอค้อนอันนี้เก็บไปแล้วอะดิ อ๋อทุบกำแพงโอเคแล้วก็ได้คุกกี้ชิ้นที่สี่ ต้องทุบกำแพงทุกคน โอเค อ๋อมันทะลุนี่ห้องนี้ไปไหนอะสวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับน้องหัวชมพูแล้วก็มีให้กรอกเลขอันนี้ puzzle อีกแล้วเหรอไหนขอดูหน่อย puzzle มีอะไรบ้างพระจันทร์น้ำธนูหอกไฟพระจันทร์น้ำธนูหอกไฟพระจันทร์พระจันทร์อยู่ไหนพระจันทร์อยู่นู่น พระจันทร์อยู่ไหนไม่เห็นมีเลยไม่มีพระจันทร์ไม่มีพระจันทร์ทุกคน และเอามาจากไหนเนี่ยและน้ำอ๋อน้ำเท่ากับสองน้ำเท่ากับสองพระจันทร์เท่ากับหนึ่งสามสี่ห้า แล้วเราจะรู้ได้ไงอ่ะว่าว่าไหนเป็นเลขอะไรเราจะรู้ได้ไงว่าเลขอันไหนมันเป็นเลขอะไรอะทุกคน หรือว่าไล่เลยถ้าน้ำเท่ากับสอง สอง สองสามสี่ห้าเหรอก็มันก็มีสองสามสี่ห้าอ่ะ สองสามสี่ห้า เอ้าง่ายมากเอ้า ง่ายมาก กดมั่วๆเนี่ยโอเค ผ่านห้องต่อไปได้กุญแจสีทองมาแล้ว กับคุกกี้หนึ่งอันโอเคเหลืออีกสองอันเท่านั้นทุกคนเรากำลังจะผ่านด่าน ออกข้างนอกกันเถอะเราโผล่ที่ไหนวะเนี่ยโผล่ที่ไหนสักที่หนึ่งตอนนี้เราได้กุญแจสีเหลืองมาต้องไปหากุญแจสีเหลืองทุกคน เฮ้ยไม่ใช่กุญแจสีเหลืองประตูสีเหลืองมีใครแถวนี้ไหม โอ้มีคนเดินตามผมมาอีกแล้วไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ โอ้โหมันเดินมาแล้ว ผมต้องรีบผมต้องรีบ ไม่ใช่ทางนี้ ผมต้องรีบ หาก่อน เข้าทางนี้แม่งเลย นี่ไงโอ้โหอย่างกับนัดไว้คึบขอบคุณอืมแม่นมากอย่างกับดาวมาแล้วสิบปีทำไมมันถึงแม่นขนาดนี้ประตูอีกแล้วอะไรวะโอ้มาอีกแล้ว puzzle สวัสดีครับ โอ้ยโดนโดนยิงแล้วตายเลยเอ้าแล้วไม่เกิดเหรอตายแล้วไปเลยเหรอ จริงปะเนี่ยตายแล้วคือร่วงเลยเหรอเอ๊บโอเค เฮิบโอเค ฮึบโอเคเอื้อเออ โอ้โห โอ้มันตายแล้วมันเกิดไกลเลยว่ะพี่ก็ใจร้ายโพดแล้วผมจะหาห้องสีเหลืองเจออีกวันไหนอ่ะผมคงหาไม่เจอแล้วดิห้องสีเหลืองอ่ะผมเดาโอ้โหมาแล้วพ่อมาแล้ว ผมเดาล้วนๆเลยในห้องสีเหลืองเนี่ยผมจะหามันเจออีกตอนไหนหานานเลยทีนี้ห้องสีเหลือง ใช่เมื่อกี้เดินไปนี่คือฟุกนะทุกคนอ๋อนี่ไงทางนี้ผมจำได้เมื่อกี้ที่เดินไปนี่คือฟุกนะพูดเลยอุ้ยมันมาทางนี้นี่หว่า มันมาทางนี้ชิบหายแล้ว ผมต้องหนีผมจำได้ว่าน่าจะเป็นทางนี้แล้วเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วก็ออกไปทางขวา แล้วก็จะเจอห้องสีเหลือง แถวๆนี้หรือเปล่า โอ้เชดไม่คือโอ้โหคือประเด็นคือมันใจร้ายมากโอ้ยอันนี้อะไรอะ คุกกี้โอเคอันที่หก หรืออันสุดท้ายทุกคนแต่ประเด็นคือห้องสีเหลืองนั้นมันอยู่ไหน มันยากมากนะทุกคนผมแล้วคือเขาวงกตแม่งโคตรจะโคตรจะลึกโคตรจะบ้าอันนี้กุญแจสีแดงเก็บไปแล้วคือผมต้องหาห้องสีเหลืองให้เจอห้องสีเหลืองมันไปแอบอยู่ไหนนะ ห้องสีเหลืองมันแอบอยู่ไหนวะทุกคน ผมจำได้ว่าตอนนั้นผมเข้ามานี่ทางนี้แหละคนกำลังมาหาผม มีคนกำลังมาหาผมชิบหายแล้วทางตัน ชิบหายแล้วทางตันไม่นะผมกำลังโดนกินผมกำลังโดนกินอุ้ยผมรอดว่ะรอดอีกแก รอดได้ไงวะเนี่ยผมลองไปทางใหม่ๆมั่งที่ไม่เคยไปทางไหนวะห้องสีเหลืองเนี่ยสีเหลืองมันอยู่ไหนวะทุกคนผมวนมาที่นี่อีกแล้วเนี่ยที่เดิมสิบล้านรอบเนี่ยชิบหายแล้ว ผมวนมาที่เดิมสิบรอบเนี่ยแล้วผมก็จะไปเจอกับประตูสีแดงเนี่ยข้างหน้าเนี่ยกุญแจสีเขียวอยู่เลยไอเนี่ยผมจำได้ว่าเนี่ยเรามาทางนี้แล้วก็วนออก กำลังจะมากินผมวนเข้านี่ไหม ลองดูห้องสีเขียวอันนี้หาไม่เจอจริงๆเลยเนี่ยหายแล้วเนี่ยมันหายไปแล้วในห้องสีเหลืองเนี่ยเอาละครับทุกคนตอนนี้ห้องสีเหลืองมันได้จากผมไปแล้ว ห้องสีเหลืองมันจากผมไปแล้วมันอยู่ไหนวะห้องสีเหลืองเนี่ยผมเรามาดูทางนี้ นี่มัน safe zone ไม่ใช่นี่ก็ safe zone ทางซ้ายของ safe zone นี่ไงห้องสีเหลืองอ๋อห้องสีเหลืองอยู่ทางซ้ายของ safe zone ทุกคนจำไว้เอาล่ะเรามาประเดิมใหม่และไอ้บ้านี่มันก็ให้ครั้งเดียวด้วยนะตายอ่ะ แบบไม่ให้โอกาสกันเลย คือโดนเสียบก็คือโดนเสียบอ่ะ ยิงซ้ายเอ๊บ เอ๊บ ดิมรอหินมาก่อนหนึ่งที เอ๊บโอเคไป let's go หินมันร่วงทางไหนโอเคทางขวา ใจเย็นอุ้ยเอา อะไร ยังไม่ทันจะโดนเลยไม่ประเด็นคือมันจะยากมาประเด็นคือมันจะยากไปไหนเนี่ยฮะให้เกิดตรงนี้ก็ไม่ได้ทำไมทำไมถึงเกิดตรงนี้ไม่ได้ฮะกลัวคนไม่เล่นเหรอฮะหรือกลัวคนใช้เวลาน้อยอะไรยังไงฮะ แล้วคือตายหนึ่งครั้งเนี่ยผมจะต้องเดินมาหนึ่งครั้งเพื่ออะไรครับผมตายหนึ่งครั้งผมต้องเดินมาห้องนี้หนึ่งครั้ง แล้วถ้าผมตายสิบรอบผมเดินมาห้องนี้สิบรอบโอ้ยและด่านมันไม่ใช่ง่ายๆทุกคนนะดู ดูด่านดูเนี่ย โดดไปโดนไอ้ธนูนี่ยิงตาย ตายห่าอีกธนูแม่งก็ลำบากแล้วแม่งไปเจอหินนั้นอีก ไอ้บ้าเอ้ยโอเค นี่เราเดินมาถึง อีกฝั่งแล้วโอเค เดี๋ยวเดินไต่ไปมาไหม มาดิ โอเค เดินไต่ไปทางนี้โอ้โหโดนน้ำก็ตายอีกถ้าผมให้คะแนนการเล่น obby นะ escape ผมให้อันนี้เนี่ยแทบจะต่ำเลยนะพูดเลย เพราะว่าการที่คุณทำด่านมา แล้วการตายหนึ่งครั้งคุณต้องไปเริ่มใหม่ที่จุดเริ่มต้นเนี่ยมันไม่ใช่จุดเริ่มต้นแบบนั้นนะทุกคนมันเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบที่บ้านน่ะ เนี่ยผมตายเนี่ยผมควรที่จะเกิดจุดนี้เข้าใจปะผมตายหนึ่งครั้งผมควรที่จะเกิดไกลสุดคือจุดนี้เว้ยตามหลักเกมแล้วนะตามหลักแบบการสร้างเกมอะนี่อะไรให้ผมไปเริ่มที่บ้านคุณบ้าหรือเปล่า อะผมตายร้อยรอบผมต้องกลับบ้านร้อยรอบเหรอ บ้าไปแล้วมาทับฉัน โอเค โดดให้ได้อีกรีบมาก่อนฮึบโอเค อะไรเนี่ย โอ้โหมีหินร่วงมาอีกไม่ธรรมดากูตายหาแล้วอึ๊บอึ๊บโอเคฮึบโอเค เฮ้ยชา อ่ะขวาดีกว่า อึ๊บอุ้ยอุ้ยหินหินร่วง เร็วรีบรีบร่วงโอเคอึ๊บโอเค โอ้ยเคยได้กุญแจสีเขียวมา คุกกี้ครบ ห้องสีเขียวเรายังไม่ได้เปิดอีกเหรอวะไป let's go ห้องสีเขียวเนี่ยผมเจอบ่อยจำได้ถ้าจำไม่ผิดห้องสีเขียวน่าจะอยู่ แถวแถวนี้นี่ไงเราเดินไปเราจะเจอสีน้ำเงินก่อนเลยไม่เราจะเจอทางโค้งซึ่งผมจะเข้าไปทางซ้ายนี้นี่ ผมว่าตอนนั้นมันมีสีเขียวอยู่ทางนี้ผมจำได้นี่ไงโอ้โหความจำดีเป็นเลิศขอบคุณ ติดึงประตูมิติเปิด โอเค escape ได้ทำการแล้ว ผมต้องวิ่งไปที่ประตูมิติ แล้วประตูมิติมันอยู่ไหนอะประตูมิติมันอยู่ไหน เออนั่นดิ นี่เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ละประตูมิติมันอยู่ทางซ้ายผมจำได้ทางซ้ายนี่ไง โอ้โหเรียบร้อย yeah your escape crumble temple อืม complete อ่ะไม่ใช่ chapter ทูกำลังมา รอต่อไปใช่รอต่อไปแล้วก็ตัดแล้วก็ตัดจบไล่ผมออกงี้เลยโอเคทุกคนมันตัดจบมันไล่เราออกแล้วโอเคไว้เจอกันใหม่เกมหน้าทุกคนสำหรับวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ sub ไปถึง หนึ่งพัน โอเคใกล้จะถึงแล้วทุกคนไว้เจอกันใหม่เกมหน้าสำหรับวันนี้ฝันดีพิกาตูด bye bye จุ๊บๆ